ครับร่วมทำบุญด้านนี้เลยนะครับเขียนชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับกระดาษ
บรรยากาศดีครับวิวสวยด้วยตรงนี้ เหมาะสำหรับท่านที่มัน เช็คอินได้นั่งถ่ายรูปได้ครับท่านผู้ชม มาสำรวจ บรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาณสถานที่ที่มีความ เคารพศรัทธา ของพญาเต่างอยครับท่านผู้ชมครับ ไม่แน่นไม่เยอะแต่ก็มีมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม
ครับก็ขอต้อนรับพี่น้องสายบุญนะครับที่เดิน ทางเข้ามาถึงลานปู่พญาเต่างอยแล้วนะครับ
ถือว่าน้อย มีผู้ที่เดินทางเข้ามาอยู่บ้างครับมาดูมาชม มากราบขอ โชคขอลาภกันครับ ที่ลาน พญาเต่างอยตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ลานพญาเต่างอย ช่วงเทศกาลหยุดยาว บรรยากาศของการท่องเที่ยวของผู้ที่มาท่องเที่ยว ด้านธรรมะครับท่องเที่ยวด้านศรัทธาขอโชคขอลาภเข้ามาตรงนี้ได้ก็พอมี บรรยากาศให้ท่าน ได้ชมเรื่อยๆครับ ดูบรรยากาศจุดเช็คอินกันบ้าง
ที่ฐานเสร็จก็ปักต้นบุญเลยนะครับ
ก่อนเศร้าเมื่อย ตรงนี้เป็น ที่ห้องสมุดประชาชน ให้ท่านที่มาแล้วก็ได้แวะเข้ามา นั่งพักแล้วอ่านหนังสือไปด้วยครับ ฝั่งตรงข้ามของนางพรมก็จะเป็นวัดมีพระธาตุอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งน้ำฝั่งนู้นก็มีสะพานแขวนสำหรับเดินข้าม
ครับขอเชิญชวนนะครับสายบุญที่มีความประสงค์จะร่วมทำบุญนะครับเขียนชื่อมาได้เลยนะครับ
จุดนั่งพัก แถวนี้ครับโอ้แชะ
พญาเต่างอยนะครับ
สถานที่เช็คอิน
ขอบารมีจากองค์ปู่พญาเต่างอยนะครับอธิษฐานเอาเด้อนะครับ
บรรยากาศที่มาแล้วก็ต้องถ่ายรูปแถวๆนี้เลย
ให้สมปรารถนานะครับ อธิษฐานเสร็จแล้วนะครับ
สะพานข้ามแม่น้ำพุง
ก็ขอเชิญชวนนะครับสายบุญท่านใดนะครับ
เสร็จแล้ว
ที่มีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญ
นี่ครับ ลำน้ำนี่ครับคือลำน้ำพุง น้องหานสกลนครจาก อำเภอภูพาน 10 กิโลเมตร110 กิโลเมตร จุดหนึ่ง จุดนั่งพักเช็คอิน นั่งพักเมื่อย จุดนี้ด้วย นั่งเช็คอินนั่งพักเมื่อยสวยหรู ถัดไปโน่นก็จะเป็นองค์ปู่พญานาค ที่เฝ้าสะพานแขวนตรงนี้อยู่ จุดนี้คืออำเภอเต่างอยครับ บริเวณลาน พญาเต่างอย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของหลายๆท่าน ได้มากราบ คารวะบูชาแล้วก็ ขอโชคขอลาภด้วย คือพญาเต่างอย ลองเดินข้ามสะพานแขวน ดูก่อนนะครับเป็นสะพานแขวน ด้วยสลิง สะพานข้ามแม่น้ำพุงครับ ข้ามไปฝั่งโน้นเป็นนมัสการ พระธาตุ วัดฝั่งตรงข้ามครับท่านผู้ชมครับ มาดูกลางลำน้ำพุงกัน เป็นตรงกลางลำน้ำพุงฝั่งโน้นเป็น องค์พญาเต่างอยอยู่ฝั่งโน้นครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศอาจจะ ครึ้มๆนิดหนึ่งเพราะเมฆฝนเยอะ สะพานแขวนขึงสะพานขึง ข้ามลำน้ำพุง บรรยากาศ ลำน้ำให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อ๋อนี่คือบรรยากาศลำน้ำ สะพานนี้ไปถึงวัดใช่ไหมเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดินกลับก่อน เก็บบรรยากาศเท่านี้กันนะครับ
เต่างอยเต่างอย
เต่างอย เต่างอย
เต่างอย
ร้องได้ด้วย
เต่างอย เขาไม่อยากให้พี่ เขาไม่อยากให้พี่คุยกับ
นู่นดูพระธาตุเพิ่นอยู่นู่นนะ
พญานาคสีชมพู ทั้งหมด รอบๆข้างลำน้ำโขงเลยครับ นี่ก็เรียกว่าเป็น demo หรือโมเดล สะพานข้าม แม่น้ำโขงกับสะพานพญาเต่างอยตรงนี้ ประติมากรรมหน้าผา พญาเต่างอย ภาพเขียนสีหน้าผาไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน อยู่ที่น่าจะเป็น ตรง อ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะ ครับบรรยากาศสวยงามเขียวขชม ของ บริเวณ เต่างอยแห่งนี้ครับ
น้องด้วยสู่อย่าพาไปเซลฟี่ได้น้อง